เออเช้านี่โทรศัพท์พี่สาวไม่เหรอ
สวัสดีชาว Socialcam ไม่มีอะไรมาก หนูมาแล้ว
ขออีกรอบได้ปะ อะไรอะไรเร็วโอ้ยก็
น้อยกว่า
มาไปไหนอะมาจูบฉันก่อน มา หมูแกว่าเกย์มันจะกลับใจมาเป็นผู้ชายได้ไหม
เจ เกย์ไม่ได้แบบกินยาพาราสองเม็ดแล้วหายป่ะ
เจ๊หนักเนี่ยโอ๊ยเมาเนี่ย
มาร์คเนี่ยแฟนใหม่เราเอง
แกรู้ไหมว่าฉันอะไม่มีแฟนมาเจ็ดปีนะเว้ย ก็รอคนที่ใช่อยู่อะยังยังไม่เห็นเลย
เหรออยู่แถวๆนี้แหละเชื่อเราสิ
ใช่เหรอ
เนี่ยอยู่ข้างๆเลยเนี่ยหันดูดีๆเฮ้ยคนละข้าง
ไม่เห็นมีเลย